ไป
ไปไหน
ไปนู่น ได้เลยอึ๊บ ได้ เดี๋ยวอ่า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่กับที่ก่อนรอหนูไปก่อน อ่า ไปวันนี้วันที่สิบแปด อาม่าอายุแปดสิบหก ล้มกระดูกเชิงกราน หัก นอนโรงพยาบาลมาหนึ่งเดือนออกจากโรงพยาบาลมา เริ่มต้นเดือนกรกฎาคมเริ่มหัดเดินวันนี้วันที่สิบแปด
แต่จะบอกนะตอนเราถ่ายทำรายการก็มีคนมาแบบมาคุยมาดูงานมาศึกษามา
เอ่อขวาซ้ายซ้ายยังเบี่ยงเบี่ยงหน่อยแต่ว่าพอถือว่าพอใช้ได้เราค่อยเอาตรง ไม่เป็นไร พอมีแรงขึ้นไหมตอนนี้
แล้วเรายังไงอ่ะเราเขาซื้อจากเราไปเราการันตีอะไรเขาบ้าง
ได้
แล้วก็
ได้
เรารับซื้อกิโล ละหกพัน
อืมรอบที่หนึ่ง ได้ ระยะทางที่เดินก็ประมาณ
อร่อยมากขอบคุณที่
สิบเมตร
วันนี้เรา
ไปกลับก็ได้ยี่สิบเมตร
แบบลาบก็ได้แบบแต่
ยังไม่ได้ไปลงแข่งร้อยเมตรนะ ไว้ไปลงแข่งพาราลิมปิกร้อยเมตรได้ ทีนี้เราเริ่มเดิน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 สิบเมตรก่อน ไป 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 อึ๊บ ไป อึ๊บไป อึ๊บไป ไป ไป อึ๊บ ไป อึ๊บไป ตีวงกลับ อึ๊บไป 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 กลับอึ๊บไปเหนื่อยไหม อึ๊บไป อึ๊บหยุดหยุดรอเขาหน่อยอึ๊บไป thank you อึ๊บไป
ได้เนาะ
ดีมากไป ไป อึ๊บไป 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 ยกขา ดี เออรอบหนึ่งอึ๊บไป อึ๊บไป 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 หมุน ไป ไป ไม่ต้องกลัวไป
รู้ด้วยอาปาเช่
ไป หมุน
I love อาปาเช่
ไป ไป ค่อยๆใจเย็น
เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชินเมทิโคบอลตัวยามีโคบาลามินรักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ
ดี ไป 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 มิกกี้งอไม่ได้จับนะรู้ป่ะ มิกกี้งอไม่ได้จับนะ รู้ป่ะ แสดงว่าเดินเองได้แล้วเนี่ย งอไม่ได้กำเลยเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้งอปล่อยเลย เออ งอปล่อยแต่งอคอยประคองไว้เนี่ยคอยคอยกันไว้ เพราะ กะคว้าอยู่ไง
เป็นผู้หญิงที่
เดินได้แล้วเดินได้แล้ว
ไม่
ที่
ต้องไปอีกมา
เหนื่อยยังอ่ะ
เหนื่อย
เหนื่อยก็เข้าที่
ผมก็เสียใจที่มันไม่
เออ เนี่ยเห็นป่ะ
ที่จะอยู่บ้าน
เนี่ยเดินเองได้แล้ว
มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาเขียนว่า
ยี่สิบวันเนี่ยเห็นไหมเดินได้แล้วเห็นไหม
เมียคนปัจจุบันอ่านร้องไห้เลย
ไป เข้าที่ค่อยๆค่อยๆ ไป
นี่มันเป็น
อึ๊บ
งานวิจัยทางสัตว์ที่ของโทนี่ดูเหมือนว่าโทนี่มันเริ่ม